นิกเช็คผู้ EP 3ครับ
วันนี้นะนิกกี้อยู่ที่ <laughs> บรรยากาศการ test ร่างกายประจำปีของหน่วยค่ะ เมื่อคืนไปงานวังสมเด็จพระนารายณ์มา
ได้ข่าวว่าเกือบไม่ตื่น
บอกแล้ว อย่าไปเก่งกับส้นสูงยางแตกค่ะ บอกเลยว่า
แย่เลย
แย่
วันนี้ไปเช็คผู้ครับ
อย่าไปเล่นกับระบบนะฮะแต่เราก็ต้องทำให้ผ่านสกอร์
วันนี้เช็คผู้หน่อยครับเช็คผู้หน่อยเป็นไงบ้าง
เช็คผู้ <coughs> วันนี้เป็นยังไงบ้างคะในบรรยากาศในการ test วันนี้
พอได้ครับ ได้ประมาณ500%
500%
โอ้
ดันพื้นกลางแขนได้กี่ครั้ง
ดันพื้นผมแค่55ครับ
<coughs> ทำไมไม่56ปกติ56ไม่ใช่เหรอ
58ครับ
58
ว้าว
ดันพื้น ดันพื้น ดันพื้นครับ
เดี๋ยวถามสาระก่อนค่ะ ว่า งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย
สมัยมีไปเล่นวันไหน
สมัยมีไปเล่นวันไหน
วันสุดท้ายครับ วันที่22รีบมา เพราะว่าวันสุดท้ายนี่คนจะเยอะ
ใช่ รีบไปจับจองที่นั่นนะคะ แล้วเจอกัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่วังนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรีค่ะ กับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
เจอแน่นอนนี่เช็คผู้
เจอกันแน่นอนค่ะ นิกเช็คผู้เดี๋ยวไปเช็คผู้ที่งานกันนะคะ
ครับ58นะครับ
ครับ